ตอนนี้ก็3 โมงเช้าแล้วนะครับผมก็เดินไปสำรวจนั่นสำรวจนี่ นี่มาตรงนี้ต้มน้ำไว้นะครับกาหนึ่งเพื่อจะ กินมาม่านะครับ สักถ้วยหนึ่งซึ่งผมเตรียมไว้แล้วอากาศตอนนี้ก็เริ่มอบอุ่นขึ้นมาของเช้าวันที่ 21 ธันวาคมนะครับปี 67 ก็ได้มาม่าเซเว่นนะต้มยำหมูมะนาวรสนี้อร่อยผมก็ตุนไว้หลายวันแล้ว นี่น้ากะละโต้น้ากะละเดือด นี่ โอ้โห บะหมี่สำเร็จรูปนะครับเช้าๆแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเดี๋ยวมีไข่ต้มอีก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาม่าง่ายๆนี่นะครับผมก็มีช้อนนะครับซึ่งเป็นช้อนประจำตัวง่ายๆแล้วก็มี น้ำร้อน อีกสักแก้วหนึ่งนะครับง่ายๆมื้อเช้ามื้อนี้นี่ ไข่ต้มนะครับทุกคน